สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น Amazfit t rex Pro นะคะ ของคุณ Thanakorn นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ นี่ปุ่ม select ปุ่ม back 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 ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up เลื่อนด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา นี่เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง นะคะ นะคะ พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ